เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ รถพร้อมส่งมอบนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามีรถส่งมอบนะครับ แต่เช้าเลยนะครับ อันนี้ที่ระยองนะครับ สวยๆนะครับ Isuzu All New D-Max ครับ ปี สองพัน นะครับ นี้ ยี่สิบสอง ตัว S นะครับ นี่เดี๋ยวพามาดูทรงนะครับ ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ บอกได้เลยตอนนี้กระแสกำลังแรงนะครับ เอส เอส อาร์ นะครับ ที่เป็น หก รูนะครับ ใส่แล้วไม่ยื่นนะครับ ไม่ใช่ไม่ยื่นนะครับ ยื่นนิดเดียวดีกว่าอ่าต้องเรียกว่ายื่นนิดเดียว อันนี้นะครับของแถมประจำนะครับ เป็นคอลเลกชันของ Ae นะครับ ก็คือ จะได้เสื้อนะครับหนึ่งตัวนะครับสำหรับผู้เช่าซื้อนะครับ แล้วก็ได้น้ำนะครับหนึ่งแพ็คนะครับ อันนี้น้ำเป็นแบรนด์ Ae เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับโลโก้เฮียเอาไปดูนะครับ ใช้ประโยชน์ได้นะครับ เปิดน้ำได้โอ้บอกเลยเลยหล่ออันนี้เป็นของที่ลูกค้าได้ทุกคันนะครับ ต้องได้ประมาณแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูรถที่จะปล่อยนะครับ ว่ามันเรียบร้อยประมาณไหนนะครับ นี่นะครับล้อใหม่ยางใหม่นะครับ สีขาวสวยไร้ร่องรอยนะครับไร้ตำหนินะครับ ดูภายในนี่นะครับคันนี้ได้พวงมาลัยไทเทด้วยด้วยครับ ได้พวงมาลัยซิ่งนะครับ แล้วดูดูความสะอาดเรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ดูไม่ต้องกลัว เพราะเราเน้นรถใหม่อยู่แล้วนี่ใหม่แค่ไหนดู ถุงพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับแผงประตงประตูสวยกริบนะครับ ไม่มีฝุ่นนะครับ ในวันปล่อยรถสวยแน่นอนนะครับ มาดูรอบๆนี่นะครับ ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ข้างหลังยื่นนิดเดียวนะครับ ประมาณนิ้วนิดๆนะครับ มาดูสวยๆรอบๆตัวอุ้ยบอกได้เลยรอๆมามามาดูดูนี่ล้อนะครับ ดูเบาะภายในสะอาดนะครับ ทั้งสองฝั่ง และที่สำคัญนะครับ แบบนี้นะครับ ออกรถ หก บาทนะครับ ออกรถใช้เงิน หก บาทเท่านั้นนะครับ ได้ขนาดนี้ที่นี่ที่เดียวนะครับ ที่เอ๋ออโต้คาร์นะครับ แล้วเดี๋ยวคันนี้จบแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ รถเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนิดนึง เพราะวันนี้เอามากองรวมตรงนี้แล้วเดี๋ยวอัปเดตให้ดูนิดนึง สวยๆนะครับ แบบนี้นะครับ ทุกคันนะครับ หก บาทออกรถได้เลยนะครับ ต่อให้เป็น benz นะครับ แบบนี้นะครับ ราคาเอ่อคันนี้ไม่ถึง สอง ล้าน แต่ว่าเกือบ สอง ล้าน แต่ออกรถนะ หก บาทบอกเลยมี หก บาทออกเลยนะ เป็นรถยุโรปสวยแล้วแถมคันนี้นะครับ เป็นเอ่อ จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี ได้เครื่องดีเซลด้วย เครื่องดีเซลประหยัดน้ำมันโคตรๆนะครับ แล้วคันนี้พิเศษคือมันเป็นตัว coupe ด้วย เป็นเป็นคูเป้ด้วยนะครับ เป็น จี แอล ซี สองห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็เป็นคูเป้ด้วย บอกได้เลยสวยมาก ทรงโคตรสวย สวยแบบนี้นะครับ หก บาทออกรถได้เลยนะครับ มาคันนี้ คันที่สองเป็น บี เอ็ม นะครับ คันนี้เป็นรหัส M นะครับ หนึ่งหนึ่งแปด ไอ นะครับ เครื่องเบนซิน สามสูบ ประหยัดน้ำมัน วิ่งดีนะครับ แล้วก็ไม่จุกจิกนะครับ บอกได้เลยว่าตัวนี้ใช้เติมน้ำมันใช้อย่างเดียวเหมือนกันนะครับ แล้วที่แน่ๆเรารับประกันสูงสุดให้ หนึ่ง ปีนะครับ แบบนี้รับประกันให้ปีนะครับ ใครอยากได้รีบมาจัดเลย คันนี้มีของตรงของแต่งนะครับ ออปชั่นพอมีอยู่นะครับ มีพวกคาร์บอนคาร์บอนให้เรียบร้อย มีล้อนะครับ มีล้อให้ มี กระจกคาร์บอน มี part คาร์บอนข้างล่างให้นะครับ มีลิ้นล่างที่เป็นคาร์บอนข้างล่างให้นะครับ จมูกก็ได้เป็นจมูกแต่งนะครับ มาคันนี้ บอกก่อน คันนี้คันนี้นะครับ ราคาเดียวกันเลย คิดดูจะเลือก บี เอ็ม หรือจะเลือก เอฟ ที นะครับ ราคาเดียวกัน รถยุโรปราคาเดียวญี่ปุ่นนะครับ ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ แต่คันนี้นะครับ อ่า อันนี้ที่บอกก่อน คันนี้รออนุมัติน่าจะวันนี้นะครับ วันนี้น่าจะอนุมัติเพราะคันนี้ทำสัญญาไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้เอามาโชว์เฉยๆนะครับ ทำสัญญาไปเรียบร้อย ไม่ถ้าไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้อนุมัติครับคันนี้ บอกเลยลูกค้ารอรับรถได้เลยสวยๆแน่นอนนะครับ มาคันนี้ คันนี้รถเฮียใช้เองนะครับ ก็ใช้อยู่แต่ถ้าเกิดมีใครจะซื้อเฮียก็จะขายให้นะครับออปชั่นไม่ต้องพูดถึงนะครับคันนี้ล้นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อเป็นโช้คสตั๊ดนะครับคันนี้มีสตั๊ด ไอ เอส อาร์ นะครับ มีล้อนะครับล้อตัวนี้ก็เป็น Art Form นะครับ บอกได้เลย ซื้อใหม่แพงนะครับ สุดๆ ชุดหนึ่งล้อชุดนี้เกือบแสนนะครับล้อยางเกือบแสน แล้วก็เบาะก็ทำมาแสนหกนะครับเบาะเบาะนี่เฉพาะเบาะอย่างเดียวแสนหกนะครับสำหรับคอตัวว่านะครับมีใบรับประกันคุณภาพให้เรียบร้อยเคลือบแก้วเรียบร้อยมาคันนี้คันนี้ก็ น่าจะอนุมัติพรุ่งนี้นะครับเพราะวันนี้วันจันทร์ก็ส่งงานวันอังคารพรุ่งนี้น่าจะอนุมัติบอกเลยลูกค้ารอรับไปเลยคันนี้ส่งถ้าไม่มีอะไรพลาดนะครับส่งขอนแก่นนะครับคันนี้ส่งขอนแก่นบอกเลย เอส ซี Package ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสวยๆคันนี้อยู่ กับเฮียมานานแล้วนะครับไม่ไปสักทีจัดไปหลายรอบมากไม่ผ่านไม่รู้เป็นไรเหมือนกันแต่ถ้ารอบนี้ไม่ผ่านนะเดี๋ยวเจอสเต็ปซิ่ง บอกเลยเลยเดี๋ยวเจอสเต็ปซิ่งแน่ถ้าเกิดไม่ผ่านนะรอบนี้ ไม่ผ่านรอบนี้เดี๋ยวมีสองร้อยห้าสิบแรงม้าแน่นอนนะครับถ้าเกิดขืนยังทำท่านิ่งๆอย่างนี้เดี๋ยวจัดเลยแล้วใครอยากมาเอาแล้วเดี๋ยวจัดไปเลย คันนี้ เอฟ เค คู่กับ S เอ่อ เอฟ เค อันนี้มันจะมีอยู่คู่หนึ่งคือเป็นขาวกับดำนะครับแต่ว่าคันนี้เป็นดำสีขาวจัดไปแล้วรออนุมัติอยู่สีดำรอลูกค้าอยู่นะครับใครอยากได้มาเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับล้อล้อ ถ้าไม่มีอะไรพลาดวันนี้มาแล้วนะครับสั่งล้อมาให้เรียบร้อยเดี๋ยวใส่เลยนะครับคันนี้เป็นรถ เนี่ยใช้เองเมื่อ ห้าปีที่แล้วนะครับอยู่ด้วยกันมาห้าปีนะครับวันนี้มาจอดโชว์สวยๆแต่ถ้าเกิดใครอยากซื้อเดี๋ยวจะขายให้นะครับไม่ต้องกลัวคันนี้เช็คศูนย์ตลอดหล่อๆแน่นอนนะครับไม่แค่แสนโลนะครับคันนี้ไม่แสนโลคันนี้ อ่าเป็น C สาม ห้า ศูนย์ E นะครับ คันนี้เป็น plug-in hybrid นะครับ ไมล์แสนโลนะครับ ขายหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาท บอกได้เลยผ่อนสบายสบายๆได้ benz ใช้ ใช้แล้วจะติดใจนะครับ บอกได้เลยขับดีมาก ช่วงล่างเป็นระบบถุงลมขับดีมาก นิ่มมาก แล้วก็ ประหยัดน้ำมันมากนะครับ ใครหาอยู่นะครับ รถที่เป็นพรีเมียมนะครับ มาที่เอ๋ออโต้คาร์ได้เลย แบบนี้หรือว่าแบบนี้นะครับ ออกรถ หก บาท ทุกคันนะครับ ออกรถ หก บาททุกคันนะครับ แล้วรับประกันสูงสุดให้ หก ปีนะครับ แต่ถ้าพวกคุณ benz รับประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับ แต่ถ้าเป็นรถแบรนด์ทั่วๆไปรับประกันให้ หก ปีนะครับ ที่เอ๋ออโต้คาร์เท่านั้นนะครับ TikTok กดติดตามให้ด้วย สวัสดี